สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่กกอกนะคะ ตอนนี้เราก็ทานข้าวนะคะ กินข้าวมาเรียบร้อยก็รอเป็นภาคบ่ายนะคะ เพราะว่าช่วงเช้ามาไม่ทันนะคะ ก็เลยตัดเป็นรอบบ่ายนี่ว่าไงนะพ่อเมื่อเช้านี้ไม่ทันเนาะก็เลยต่อภาคบ่ายนะคะ
อบรมเข้าห้อง
อบรมนะคะ1 ชั่วโมง
ต้องจองไว้
หืม
ต้องจองไว้
จองแล้วใช่ไหมตอนบ่ายนี่นะโอเคนะคะพ่อก็จองไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็
ต้องลงทะเบียนไว้
อ๋อต้องลงทะเบียนไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่มาแล้วก็ได้ทำเลยนะคะ ต้องลงไว้ก่อนล่วงหน้า ก็เป็นรอบบ่ายนะคะ ก็จะอบรมก่อน ส่วนเรากับสาวปานก็จะเลาะอยู่นี่แหละค่ะ FC รอบ่ายโมงนะคะ ไปพ่อ ตรงนี้เป็นขนส่งอยู่ป่ะพ่อนะคะ ที่สอบใบขับขี่นะคะ ต่อพรบต่างๆ โอ้โห ดาวเรืองนี่แบบสวยมาก โอ้ต้นรวงผึ้งทำไมสวยจังเลยนะคะนี่ FC โอ้โห งามมากบ้านไร่ของเราก็มีนะ มีสองต้น เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไว้ แล้วก็ติดป้ายไว้ โอ้โห ดอกดาวเรืองทำไมใหญ่จังเลยนะคะ ฝั่งนู้นนี่นะคะ โอ้โห พันสูงซะด้วยนะคะ นี่ FC นะคะโห อันนี้หักหมดแล้ว โอ้พันใหญ่มาก ถ้าร้อยพวงมาลัยสัก9 ดอกนะ FC แบบใหญ่ยักษ์ สวย เสียงโชคอยู่ป่ะพ่อ
ไม่ลองไม่รู้
ตัวไหนเนาะนี่ มาเบิ่งก่อน
มาอยู่ไหนนี่
โอ
เอาไปเห็นเบี้ยก็ไป้เห็นเบี้ยก็ไป
ยเอาตัวไหนดิเลขทะเบียนรถ โอ้เลขนี้ทำไมเลขงามฮะเนาะ9หลายตัวมากเลย
เบี้ยก็ไป
เคยออกอย่างนั้นเนาะค่ะ9 หลายตัวนะ
ถามตัวไหนครับ เอาเบิ้งได้ถามได้เดินหลายหลาย
อือหือหลายอีหลีเพิ่งมาใหม่เนาะตาลาย
ตาลายได้ตาลายได้
ครับ
ตาลายแล้วติดมา
มาใหม่ๆมาใหม่ๆ
ก็ไม่เท่ากับพ่อค้าแล้วเนาะเพิ่นหูจักเพิ่นติดเพิ่นก็รู้เลยเรียงเลยนะคะเลข
เดินได้เลยครับ
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ
หลายได้เอาได้ถามตัวเบียดได้
นี่นะคะสาวปานก็
เออ
ฝันแล้วบ่สาว
ใบ
เออ
ปาน
นี่ใบหาเลขชุดอยู่นี้
หมดแล้วถามเอาได้
พอจับแล้วเมื่อกี้นะ61เมื่อกี้นี่นะ
ฝันว่ามันออก ฝันว่าหวยออกล่าง61 อันนี้ฝันจริงๆนะ
โอ้โห จัดไปสาวปานจัดไป
เดี๋ยวเอาอีกวะ
200 200
สองใบ
ทุกวันนี้พ่อค้าบอกว่าไม่ต้องมีผี
ไม่ต้องอาศัยผีแล้วทุกวัน
นี่เพื่อนบอกว่า
อาศัยตัวเรา
เอาพิษผี
ออกได้หมด
ไม่จำเป็นต้องผี
พี่ใหญ่พี่ใหญ่มาเล่นเลยพี่ใหญ่
อันไหน
เล่นกันลูก
โอ้โหสาวปานน่าจะเป็นคนโชคดีเพื่อนฝันแม่นแถเนาะมาก็ได้เลยนะคะ
มีอะไรสดเขาก่อน มีอะไร
จะไปอยู่น้ำเจ้าก็
สาวปานเอาไปแล้ว3 ใบเนาะ
จ้ะ
1 2 3
อ๋
เอาแม่ค่อยฝันก็ค่อย
ครับผม
อ
ฝันจริงๆนะนี่
แม่นแล้วก็เขาจับก่อนเจ้าแล้วใบนี้นะ
แกน
เหรอ
แต่ค่อยไม่เอาเพราะว่าไม่ได้ฝัน
นี่เนาะ
ก็เลยถามแกบอกว่ามีผีน้อยไหมแกบอกว่าไม่ต้องพึ่งผีแล้วทุกวันนี้
ว้าว ผีใหญ่อันนี้
<laughs> มีผีใหญ่ไม่ต้องผีน้อย
ต้องพึ่งผีแล้วครับทุกวันนี้
ผีน้อยผีใหญ่เหรอ
เหรอ
พึ่งตัวเราพึ่งธนาคารนี่แหละแน่นอน นี่เห็นบ่พึ่งตัวนี้จ้าปั๊บเข้าปั๊บเลยไอ้จ้า
สุดยอดพ่อค้า ขอบคุณพ่อค้าที่อวยพรให้นะคะ
พ่อค้า พูดดีนะไม่ต้องพึ่งผีก็รวยได้
สาปานได้3 ใบบ่
จ้ะ 3 ใบ
โอ้ เลขเดียวกันใช่ไหม
จ้ะ61เพราะฝันว่าหวยออกล่าง61
โอ้ได้หลายล้านอยู่ดอกสะ
พี่บอกหวยคนบอกผิด
บอก
มันจะออก6 2
โอ้ยบ่ออกดอก
แน่ เอา62ไปก็ได้
แน่นแล้วยังอยากขาย
60 ก็ได้
พ่อนิ่มมาไหม
62ก็มี60ก็มี
<laughs>
พอแล้ว
เหมาหมด
มาหมดแถมแหงเดี๋ยว
ว่าละ
เดี๋ยวไปนั่งไลฟ์สด
มาหมดทั้งแผง
แถวล่มๆก่อน
แผงไม่แถมครับแผงเอาไว้หากิน
ไปสาปานไปนั่งไลฟ์โลด
เออนั่นแหละ มานั่งไลฟ์สดเล่นเล่น
เดี๋ยวค่อยดูดอกอันนี้ก่อนนะคะ ชบา ชบาใบด่างนะคะแต่ว่าดอกแดงนะคะ FC โอ้ยงามหลาย เดี๋ยวต้องหาที่พักนะคะสาปานว่าจะไปไลฟ์สดรอพ่อก่อน สัก1 ชั่วโมงนะคะว่าจะรอนานเกิน
มัน ชิวๆเนาะนั่งอย่างเงี้ย
ไปเราไปพา FC ไปดูบ่อปลาหนุน ตอนสอบก็มาสอบที่นี่นะคะ FC ก็เลยมาต่อก็มาต่อที่นี่โอ้มีที่นั่งมีลำธารด้วยเนาะสาปาน
ตรงนี้เนาะ
ก็ไลฟ์ส่องไปทางนู้นก็น่าจะได้อยู่
แล้วก็ไม่ต้องหันหน้าไปทางป้ายเขาหันหน้ามาทางหาทุเรียน
ใช่ หันหน้าไปฝั่งนู้นก็ได้นู่นนู่นนู่น
เออนั่นแหละ
ถนนนู่น
เย็นสบายด้วย
โอ้มีน้ำด้วยนะคะนี่
เป็นน้ำห้วยเลยเนาะ
น้ำไหลนะใสๆ นี่ โอ้โหนี่นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเดี๋ยวเราก็รอให้พ่อ ต่อใบขับขี่เสร็จก็คงจะเดินทางไปจำปาดงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ